ครูไพบูลย์ขายที่ดิน ยี่สิบหก ไร่ราคาต่ำกว่าประเมิน ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ ทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตต่างฮือฮาเมื่อครูไพบูลย์แสงเดือนได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศขายที่ดิน ยี่สิบหก ไร่ ในจังหวัดหนองบัวลำพู โดยเจ้าตัวระบุว่าตัดใจขายต่ำกว่าราคาประเมิน ทำไมครูไพบูลย์ถึงตัดใจขายที่ดิน หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นเพราะปัญหาทางการเงิน หรืออาจเป็นเพราะครูไพบูลย์ต้องการใช้เงินไปลงทุนในธุรกิจอื่น หรืออาจเป็นเพราะต้องการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนคาดเดาว่าอาจเป็นเพราะครูไพบูลย์ต้องการใช้เงินไปลงทุนในธุรกิจใหม่ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาครูไพบูลย์ได้มีการลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หลายแห่ง ครูไพบูลย์ขายที่ดินเพื่ออะไร สำหรับคำถามที่ว่าครูไพบูลย์ขายที่ดินเพื่ออะไรนั้น ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่หลายคนเชื่อว่าการตัดสินใจขายที่ดินในครั้งนี้อาจเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากสำหรับครูไพบูลย์ สรุป การประกาศขายที่ดินของครูไพบูลย์แสงเดือนได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับและชาวเน็ตเป็นอย่างมาก หลายคนคาดเดาถึงสาเหตุที่แท้จริงของการตัดสินใจขายที่ดินในครั้งนี้อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน และคงต้องรอให้ครูไพบูลย์ออกมาชี้แจงเอง